สวัสดีครับ ผมต้องการทำงาน ความสามารถพิเศษของผม ยืนได้ ไม่มีเหน็ดมีเหนื่อย ยืนและเดินและนั่งได้ไม่มีเหน็ดมีเหนื่อย ใช่ครับ เดินดูสิ่งของทุกอย่างในสถานที่แห่งนั้น ใช่ ความสามารถของผมที่แท้จริง สามารถยืนได้ไม่มีเหน็ดมีเหนื่อย ใช่ครับ สถานที่ที่ไหนในโลกนี้ที่ต้องการผมไปทำงาน ความสามารถของผม สามารถดูสิ่งผิดปกติของแต่ละที่ทั่วโลกได้ครับ และก็ไปชี้แจงให้เจ้าของสถานที่นั้นฟัง ใช่ แล้วแต่สถานที่นั้นจะว่าจ้าง ผมจบการเรียนรู้การศึกษามาจากยุโรป ใช่ครับ ผมชื่อซูเปอร์แมน แต่ชุดที่สวมใส่ทำงานต้องเป็นสีขาวบริสุทธิ์ กางเกงที่สวมใส่ต้องเป็นสีน้ำตาลดำครับ แขนเสื้อสีขาวบริสุทธิ์นั้นออกแบบไว้ให้ผม แขนยาวและแขนสั้น ใช่ครับ ส่วนกางเกง ต้องเป็นขายาวอย่างเดียว สีน้ำตาลดำครับ เพราะสถานที่แห่งนั้น ใครจบการศึกษาต้องใส่ชุดแบบนี้ครับ ผมไม่มีวุฒิการศึกษา แต่ว่าผมสำเร็จการศึกษามาจากที่นั่น ไม่ว่าสนามบินสถานที่ต่างๆทั่วโลก ผมชื่อซูเปอร์แมน ค่าจ้างของผม แล้วแต่เจ้าของสนามบินจะจ้าง แต่ถ้ามีแล้วแต่เจ้าของสถานที่นั้นจ้าง ผมแค่เดินดูเฉยๆ ใช่ มีหน้าที่บอกให้เจ้าของสถานที่แห่งนั้นฟังอย่างเดียว ใช่ ไม่ได้ไปบอกต่อกับคนผู้นั้น ตอนนี้ยังไม่มีงานทำเนี่ยผมเพิ่งหางานทำใช่ ผมไม่ ทำอะไรผิด ไม่เคยทำอะไรผิดแม้แต่อย่างเดียวในชีวิตผม ไม่เคยฆ่าสัตว์แม้แต่ตัวเดียวณปัจจุบันเนี่ยไม่มีงานทำหางานทำกับสถานที่ต่างๆใช่ ถ้าบางประเทศ ว่าเดินไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยหมายความว่ายังไง ครับผมจะอธิบายถ้าบางประเทศผมเดิน และยืน ผมสามารถยืน ได้อย่างต่ำ500 ชั่วโมง เดินได้ประมาณ 50,000 กิโล ไม่มีเหน็ดมีเหนื่อย นะ บางประเทศ คิดเป็นวัน ผมสามารถยืนได้ไม่มีเหน็ดมีเหนื่อย20 วัน จบจากยุโรป ใช่ครับ ถ้าประเทศไหนต้องการคนแบบผมเนี่ยให้โทรมาได้เลยแต่ต้องที่สำคัญมารับเอง แล้วพร้อมชุดให้ผมที่ผมสั่งไป ผมใส่ชุดนั้นเท่านั้น ถ้าใครชอบก็แอบออกแบบชุดมาให้ผม ส่วนสูงของผม177 เซนติเมตร น้ำหนักปัจจุบันไม่คงที่ 65-68 ส่วนเข็มขัด แล้วแต่สถานที่จะออกให้ ใช่ครับแต่สามารถเปลี่ยนหัวเข็มขัดได้ แค่นี้แหละสวัสดีครับ I love you ผมชื่อซูเปอร์แมน